สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง 4 ฮานอยเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับผม ก็อาจจะมีเสียงฝนรบกวนนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะพอดีน้องแอด อัดคลิปตอนช่วงดึกๆนะครับก็พอดีว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับที่ตกแรงด้วยนะครับ ตกแรงแล้วก็ตกนานด้วยนะครับก็อาจจะมีเสียงฝนรบกวนต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับเริ่มเดือนใหม่ก็ถือว่าปังมากๆเนาะสำหรับฮานอยนี่ก็ถือว่า ถ้าไม่รวมฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆก็ถือว่าแตกทั้ง3นอยเลยนะครับเนาะมาตัวเจาะแล้วก็สายรูดด้วยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้แอดเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับรับชมโฆษณาให้แอดเนาะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับแนวทางเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆของเมื่อวานนี้เนาะวันที่1นะครับ กาชาดนะครับผมให้5กับ1ไปผลที่ออก793กับ24นะครับ เราเน้น14เนาะเข้ามา24นะครับพี่ๆ ก็รอบนี้หลุดไปนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับให้2กับ4ผลที่ออก745กับ57นะครับ รอบนี้ใครรุ่นที่4เข้าไปที่45ตรงๆนะครับเสียดายที่ไม่ได้เน้นนะครับพี่ๆเน้นตัวผิดเนาะ ส่วนนะครับผมฮานอยปกติ ให้9กับ5นะครับผลที่ออก2 9 2 5 2 9นะครับพี่ๆในรอบนี้ก็เสียดายตรงที่สายจอดไม่มานะครับเนาะใครรุ่นที่5นะครับเข้าไปที่25ส่วนใครเอา9ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่29นะครับผม ส่วนฮานอย VIP ให้8กับ2ผลที่ออก0 4 5 2 5รอบนี้8ไม่มานะครับแต่ว่าท่านใดเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่25นะครับ ก็ แนวทางเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะออกตัวเดิมนะครับพี่ๆออกตัวเดิมก็คือ 25นะครับมา2รอบเนาะ25เนี่ยมา2รอบแล้วก็45มาในรอบพิเศษด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันที่2นะครับพี่ๆของวันที่2กันยายน 2567 นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือน แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่อาจจะเป็นสมาชิกใหม่เนาะอาจจะเพิ่งแวะผ่านมาเจอในคลิปนี้ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่า อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่า ในหน้าช่อง โปรไฟล์ YouTube ผมได้เนาะกดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์ผมนะครับแล้วลองขยับเลื่อนลงมานิดๆนะครับหาคำว่าชุมชนเนาะกดเข้าไปแล้วก็จะเจอ QR code นะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาหาผมได้นะครับ นอยกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 2 กับ เลข 6 นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 2 2 ก็จะมีในที่ 25 27 29 64 67 69 นะครับ 3 ตัว 629 นะครับผม นะครับ 27 29 67 นะครับ ฟ้าก็ร้องดีจริงๆนะครับเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 นะครับพี่ๆ 14 15 17 84 85 87 นะครับ 3 ตัว 817 นะครับ 14 เนาะแล้วก็ 87 นะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอย ปกติกับ VIP เนาะถ้าใดชื่นชอบในรอบฮานอยกาชาดกับพิเศษแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเนาะ ส่วนอีกหน้านะครับ นอยปกติกับ VIP ฮานอยปกติผมได้เลข 9 กับเลข 4 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 4 40 45 47 90 95 97 3 ตัวนะครับ 940 นะครับผม นะครับ 40 47 90 นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนฮานอย VIP นะครับ VIP วันนี้ได้เลข 0 กับเลข 4 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข 0 02 05 09 42 45 49 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 409 นะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับ4ฮานอยของเราเนาะชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็ถือว่ามีพี่ๆหลายท่านนะครับให้การติดตามเนาะน้องแอดก็พยายามทำเต็มที่นะครับอยากให้แนวทางเนาะปังๆทุกวันนะครับแต่ว่าบางครั้งก็หลุดนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ